อันนี้ข้าวเกรียบปากหม้อเนาะ น่ากินนะคะข้าวเกรียบปากหม้อ อร่อย นี่คือข้าวเกรียบปากหม้อเนาะรสใบเตย อร่อยค่ะ มาดูด้านนี้ ทำอร่อยนะคะ เกรียบปากหม้อเกรียบปากหม้อ ดูด้านนี้อีก ข้าวเกรียบปากหม้อรสใบเตย อันนั้นก็เป็นสาคูไส้หมูนะคะ แล้วก็ถั่วแปบ อร่อยมีเจ้าเดียวเจ้าแรกนะในย่านมหาชัยทำอร่อย
นี่ไหนดูตัวแปบไปตัวแปบ
อยู่โกกากนะ
นี่ตัวแปบโพสไปด้วย
นี่คือถั่วแปบนะคะนี่ไม่เคยเห็นทำเนาะถั่วแปบค่ะ อันนี้ขนมถั่วแปบนะขนมไทยๆนะ ขึ้นชื่อ มีเจ้าแรกเจ้าเดียวค่ะมีเจ้าแรกเจ้าเดียวนะอร่อย เจ้าแรกเจ้าเดียวอร่อยค่ะ คนขายก็ทำเก่งเนาะ คนขายก็ทำเก่งมากๆเลย ถั่วแปบแล้วนะอันนี้ถั่วแปบนะเมื่อกี้ข้าวเกรียบปากหม้อ <laughs> สาคูไส้หมูก็อร่อย มารับชมข้าวเกรียบปากหม้อกันนะคะ แป๊บ นี่ อันนี้จะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อเนาะ อันนี้ก็จะเป็นข้าวเกรียบปากหม้อรสชาติอร่อย มันจะนุ่มนะแป้งเขาหมักนุ่มมากเลย นี่เจ้าแรกเจ้าเดียวแหละในย่านมหาชัย ทำอร่อย ขายดี อร่อยมากๆนะคะ มารับชมด้านนี้ก็คือข้าวเกรียบปากหม้ออีกแล้วอร่อย อันนี้ถั่วแปบนะ อันนั้นข้าวเกรียบปากหม้อ มันมีรสอัญชันด้วยนะมีรสอัญชันด้วยอันนี้รสใบเตย อันนี้จะเป็นรสใบเตยสวยงาม มารับชม วิธีทำ ข้าวเกรียบปากหม้อกับถั่วแปบ อันนี้ก็คือข้าวเกรียบปากหม้อเนาะมันจะมีรสอัญชันกับรสใบเตย กินแล้วร้อนคงจะอร่อยเนาะ เดี๋ยวจะซื้อกินสักกล่องอยู่ เปิดฝาปิดมาด้านนี้สวยงามมากเดี๋ยวยายไก่จะทำคลิปให้ดูนะคะทุกคน ทำคลิปยาวเลยนะ เดี๋ยวไปตัดต่อเอา สวยๆ งามๆ นี่ วิธีทำ เจ๊ไก่ทำไม่เป็นหรอกนะคะ แต่มารับชม คุณพี่เขาทำอยู่นี่เดือดเลยเต็มที่เลยมารับชมกันนะคะ เดี๋ยวจะอุดหนุนขนมอยู่ น่ากินไปทุกอย่าง นู่นไปนู่นเลย สาคูไส้หมูก็อร่อยนะคะ รสชาติอร่อย บึ๊บนี่ อันนี้จะเป็นรสใบเตยนะ แป้งมันเหนียวนุ่มนะ แป้งมันจะเหนียวนุ่มนะคะ กินอร่อย มันจะนุ่ม มันจะนุ่มกินอร่อย
ดูก่อน
ขายดี
ดูออเดอร์ก่อน
มีเจ้าแรกเจ้าเดียวในสมุทรสาคร
ปุ๊บน่าจะปากหม้อสาม
ทำอร่อยชอบดูทำค่ะ เดี๋ยวจะทำคลิปไปให้รับชมนะคะ ทุกท่าน วิธีทำก็ทำไม่เป็นหรอก
ตัวเนี้ยลองผักหมดนะที่ของเจ๊
ปากหม้อสามสาคูสอง
ตะปูสองกล่อง
น่ากินไปทุกอย่างเลย
100พอดี
นั่นขายดีเห็นไหม เดี๋ยวจะทำให้เพื่อนๆชาว YouTube ดูนะคะ
ใช่ไหมจ๊ะ ห้ากล่อง 100
จ้า
น่ากินค่ะ น่ากิน น่ากินมากๆเลย เจ๊ไก่ก็อดใจไม่ไหวนะคะ ก็จะอุดหนุนขนมอยู่ น่ากินไปทุกอย่างเลยนี่ ปิดฝา มาดูด้านนี้ นี่ อร่อยค่ะ อร่อย
ให้ลองผักอ่ะ
อร่อยมากๆเลย มันมีข้าวเกรียบปากหม้อเนาะ รสใบเตย รสอัญชันเนาะ ก็มีถั่วแปบเนาะ
เอาตะปูหยิบไปก่อนเลยได้ตะปูมีแล้วนี่
ก็มีถั่วแปบแล้วก็มีสาคูไส้หมูนะคะ อร่อย อยู่หน้าธนาคารกรุงเทพนะ โอ้ย อยู่หน้าธนาคารไอ้กรุงศรีกรุงไทยเนาะ
กรุงไทยกรุงไทย
อยู่หน้าธนาคารกรุงไทย มีเจ้าเดียวอร่อย ทำทุกวันขายทุกวัน รสชาติอร่อยนะ แป้งเขาจะเหนียวนุ่ม กินอร่อยค่ะ ถ้าใครผ่านมาก็มาแวะซื้อนะคะ ถ้าใครผ่านมาก็มาแวะซื้อนะคะของอร่อยมากเลย
สามอีกทีนี้
ยายไก่ก็กินบ่อยอยู่
ตะปูสามอ่ะ
อร่อยมาก
สาคูสองปากหม้อสาม
อร่อยมากนะคะ
ไอ้นั่นเอาใส่ของนั้นแล้วนั่นออกใส่ผักไปเลย ของนั้นไม่ต้องคอย
พามารับชมขนมนะคะ ขนมไทยๆของเรานี่แหละ มันน่ากินไปหมดน่ะ วันนี้ยายไก่ก็จะเอาไอ้อันนั้นเนี่ยอย่างหนึ่งแล้วก็อันนั้นอย่างหนึ่งนะ ข้าวเกรียบปากหม้อแล้วก็ถั่วแปบเนาะ เอาไปทั้งสองอย่างเลยเนาะ เอาไปสองกล่อง มันน่ากินจริงๆนะ มาดูวิธีทำเนี่ย มันน่ากินมากเลย แป้งเหนียวนุ่มจริงๆเลยนะ ขายดีค่ะ ขายดี ขายดีมากๆเลย เดี๋ยวยายไก่เอาถั่วแปบกล่องหนึ่งแล้วเอาข้าวเกรียบปากหม้อกล่องหนึ่ง อร่อย ดูวิธีทำก็น่ากินแล้วแต่ว่าทำยากนะ กว่าจะได้มาหน้าตาแบบนี้ทำยากนะต้องมีฝีมือนะคะทุกคน ต้องมีฝีมือ
กะทิใส่อย่างกะทิ
ต้องมีฝีมือนี่ ให้ดูตลอดเลยมา ค่ะแล้วขายดีด้วยนะคะ เดี๋ยวให้ยายไก่2กล่องนะคะอย่างละกล่อง
ตัวแปบกล่อง
ถั่วแปบกล่องหนึ่งมาอุดหนุนคุณลุงนะคะ อร่อยนะคะใครเคยกินบ้างนะคะขนมไทยๆของเรานะคะสาคูไส้หมู รสใบเตยรสดอกอัญชัน สีสันสวยงามแล้วก็ถั่วแปบนะคะ ให้ดูนานๆเลยให้ดูวิธีทำนานๆเลย แต่ว่าผสมเครื่องไม่เป็นนะ <laughs> ไม่ได้บอกวิธีทำนะทำไม่เป็น เจ๊ไก่ก็ทำไม่เป็นหรอกไม่เคยทำต้องโอ้ยถ้าทำลงทุนเยอะ ลงทุนเยอะจริงๆ ไม่ใช่ธรรมดา
ตัวแปบกล่องปากหม้อกล่อง
ไม่ใช่ธรรมดานะน่ากินไปทุกอย่างเลย คลิปนี้ก็ขอจบแค่นี้นะคะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนนะคะกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้นงนาถ ชาแนลด้วยนะคะเพื่อจะได้รับชมคลิปใหม่ๆค่ะสวัสดีค่ะทุกคน บ๊ายบาย